สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's MeApple ฉันเอง Apple นะคะ วันนี้ Apple ขอนำเสนอยำกุนเชียงแบบง่ายๆ แต่แสนจะอร่อย เดี๋ยวไปรับชมคลิปด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ Apple มีกุนเชียงปลาอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปยำกันนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ตามไปด้วยกุนเชียง ส่วนกุนเชียงเพื่อนๆชอบหั่นแบบไหนก็ตามใจฉันได้เลยนะคะ ชอบท่อนก็หั่นท่อน ชอบเฉียงก็หั่นเฉียง ชอบแว่นก็หั่นแว่นนะคะ ตามใจฉันได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดกุนเชียงในน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำระเหยออกให้หมดนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไป เดี๋ยวกุนเชียงเราจะไหม้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ การที่เราทอดกุนเชียงในน้ำแบบนี้ จะทำให้กุนเชียงเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น ไม่ไหม้แล้วก็นุ่มด้วยนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ อืม แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเทใส่กระชอนเพื่อกรองน้ำที่เหลือออกนะคะ แบบนี้เลย สีสวยไหมเอ่ย จากนั้นก็จะนำไปใส่น้ำมันทอดแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อความเหนียวนุ่มแล้วก็มีความกรอบอยู่ในตัวด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำมันแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ ไม่นานแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการยำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามายำกุนเชียงด้วยกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็นี่เลยค่ะ กุนเชียงที่เราทอดเตรียมไว้แล้วนะคะ สีสันสวยงาม จากนั้นก็ใส่น้ำยำใส่ภาชนะลงไป สัก สองสาม ช้อนได้นะคะ จากนั้นก็ตามไปด้วยพริกหั่นฝอย พริกขี้หนูหรือพริกสวนของเรานะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจฉันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่กุนเชียงลงไปที่เราทอดเตรียมไว้แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามไปด้วยแตงกวา แครอทหั่นฝอย ต้นหอมผักชี มะเขือเทศ หอมหัวแดง กระเทียม แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ ตะไคร้หั่นซอย ส่วนเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ อันนี้แอปเปิลใส่พริกลงไปเพราะเป็นคนชอบทานเผ็ดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน การที่เรานำกุนเชียงมาทอดในน้ำก่อน แล้วก็เอาไปลงน้ำมันเล็กน้อยนั่นก็คือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็เอ่อ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองไปทำดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดจานเพื่อความสวยงามแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของ Apple นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ It's MeApple ฉันเอง Apple ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ